สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้พี่อ้อยจะ มาคุยเนาะ เอาเอา คุยก่อน <laughs> พี่อ้อยจะทำคลิปนี้คุยกันนะคะ เพราะว่า อ่า เราไม่ได้คุยกันนานเลยเนาะ ตั้งแต่วันนั้นที่พี่อ้อยไปหาหมอมาเนาะ อ่า หลังจากที่พี่อ้อยไปหาหมอมาแล้ว อ่า ผล พี่อ้อยไปซื้อ เครื่องวัดความดัน แล้วก็เครื่องที่เจาะเลือดนะคะ เข็มเจาะเลือด อ่า ไปซื้อมาไว้ใช้เองเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ก็สี่วันเจาะครั้ง สี่วันเจาะครั้งหนึ่ง ผลเลือด อ่า หลังจากที่เจาะครั้งแรกแล้ว ก็ลงมาอยู่ระดับหนึ่งเนาะ แต่ว่าพอ พอมา พอมา อ่า อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วนี้ อ่า ผลเลือดกลับขึ้นมาอีก กลับขึ้นมาอีก แต่ก็ไม่เยอะนะคะ ขึ้นจากเดิมลงไปเหลือ รอ อ่า ร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ขึ้นมาเป็น ร้อย เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ขึ้นมาอีก สามสิบ ก็ อ่า นักโภชนาการบอกว่า ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นได้เราก็ลดให้ลงได้นะคะ อยู่ที่เราเนาะ ช่วง ช่วงที่มันขึ้นมาอีก ที่น้ำตาลในเลือดขึ้นมาอีก พี่อ้อย พี่อ้อยรู้ตัวเนาะว่ายังไงก็ต้องขึ้น เพราะว่าวันนั้น อืม พี่อ้อยจะทาน อ่า พอดีมีเพื่อนที่รู้จักกันเนาะ เขาซื้อทุเรียนมาฝาก แล้วก็พี่อ้อยต้องปอกเอง ซื้อมาแล้วก็ เอาไว้ รอจนสุกแล้วก็พี่อ้อยปอก ทุเรียนสองลูกใหญ่มากๆ แต่พี่อ้อยไม่ทานเยอะ พี่อ้อยก็จะแบ่ง สมมุติว่า ถ้าภูใหญ่ พี่อ้อยไม่ทานเลย ไม่แตะเลย จากเป็นคนที่ชอบทานทุเรียนมากที่สุด ก็ เป็นคนที่แบบต้องลดเพื่อตัวเองนะคะ ก็จะลดเหลือประมาณนี้ ก็คือจะซอยออกมาแล้วให้ได้สามชิ้น สามชิ้น ชิ้นเล็กๆสามชิ้น ทานพอให้รู้ว่านี่คือทุเรียนนะคะ เราจะไม่ทานแบบ อื้อหือ เมื่อก่อนนี้เนาะ สองภูสามภูอะไรประมาณนั้นนะ พี่อ้อยเนี่ยเป็นคนที่เห็นทุเรียนไม่ได้ ก็ ยังไงอะ เอาจริงๆก็คือ พูดง่ายๆ รัก ตัวเอง นะคะ อยากอยู่กับลูกกับหลาน ไม่ได้นานมากมาย ก็อีกสัก สิบยี่สิบปี <laughs> สิบยี่สิบปี ฟังพี่อ้อยพูดเนาะ เออ ก็ ก็ยังดีใช่ไหมคะ ยังไงเราก็ยัง เอ่อ เห็น หลานโตขึ้นมาอีก นะคะเห็นหลานโตขึ้นมาอีกเห็นหลานได้เรียนได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากอยู่กับเขานานๆเนาะ เป็นก็ไม่ใช่ว่าเราจะมีความสุขนะคะพี่อ้อยต้องคุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน ในเรื่องอ่าใช้ชีวิตประจำวัน เนาะ ก็จะต้องต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองจากจากคนที่เคยแบบ ทานข้าวทานทีนี่เป็นชามเยอะๆ ก็คือแบบ ถ้ากับข้าวอันไหนอร่อย ต้องมีการตักซ้ำ แต่เดี๋ยวนี้พี่อ้อยต้องนับคำนับคำเช้าสิบห้าคำ กลางวันและเย็นมื้อละสิบสองคำแต่ตอนนี้พี่อ้อยไม่ไหวเพราะว่า พี่อ้อยไม่ได้ทานข้าวกลางวันมานานเนาะไม่ได้ทานทานข้าวกลางวันมานานเพราะว่าจะทานสองมื้อตลอดก็คือถ้าสิบโมงเช้าก็จะเป็นสี่โมงเย็นแต่ถ้าเป็น อ่ะพี่อ้อยเปิด กาวผิด <laughs> แต่แต่ถ้าเป็น อ่า สิบโมงเช้าก็เป็นสี่โมงเย็นถ้าแปดโมงเช้าก็จะเป็นบ่ายสองพี่อ้อยจะทานอย่างเงี้ยคือรันไปหกชั่วโมงหกชั่วโมงแต่ว่าจะไม่ทานสามมื้อจะทานแค่สองมื้อ ทานแบบนั้นมาต้องยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วมาถึงคุณหมอให้พี่อ้อยมาทานยาแล้วก็ต้องทานข้าวสามมื้อ พี่อ้อยทำไม่ได้ทำไม่ได้เนาะก็เลยแบบ เอายังไงดีอะก็กลางวันก็ชงเป็นโกโก้ นะคะกลางวันก็ชงเป็นโกโก้หนึ่งหนึ่งแก้ว แล้วก็ขนมปังโฮมวีตหนึ่งแผ่น นะคะแล้วก็ทานยา มื้อกลางวัน ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงไม่ทานข้าวเพราะว่าทานข้าวแล้วพี่อ้อยรู้สึกอึดอัด เพราะเราไม่เคยไม่เคยทานสามมื้อมานานมาก พอพอเริ่มมาทานสามมื้อมันรู้สึกไม่ไหว ก็ ก็ลดเรื่องข้าวเรื่องอะไรไป ก็ พยายามเป็นไปได้ก็ทานข้าวกล้อง อาทิตย์ที่แล้วที่พี่อ้อยวัดแล้วน้ำน้ำตาลลงมากๆก็คืออาทิตย์นั้นพี่อ้อยทานลูกเดือยข้าวกล้อง ลูกเดือยข้าวกล้องพี่อ้อยไม่รู้ว่าน้องๆจะเคยเห็นกันหรือเปล่าเนาะ ก็จะเป็นอ่า ลูกเดือยเราปกติธรรมดาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า เขาเป็นข้าวกล้องคือเขาไม่สี ไม่ได้ไป ขัดขัดขาวหรืออะไรประมาณนั้นแต่พี่อ้อยเข้าใจว่าลูกเดือยปกติเขาขัดขาวไม่ได้เนาะ ก็สั่งตัวนั้นมาทานแล้วพี่อ้อยก็เออเห็นว่าดีน่าจะดีมากๆเพราะว่า หนึ่งน้ำตาลเราลงเยอะ แล้วพอพอผ่านมาอีกอาทิตย์หนึ่งคือพี่อ้อยไม่ได้ต้มลูกเดือยแล้วตอนนี้ ก็คือ เปลี่ยนไปทานอย่างอื่นบ้างอะไรประมาณนั้น แล้วมาเจอมาเจอทุเรียนทั้งทั้งทั้งที่เราไม่ได้ทานเยอะนะ แต่มันก็เป็นทุเรียนนะคะเขาก็คือทุเรียน แล้วก็ มันก็ทำให้น้ำตาลขึ้น ก็บอกกับลูกว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้แม่ไม่เจาะ อาทิตย์นี้แม่ขอไม่เจาะเลือด เพราะว่าเราน่าจะรู้ตัวว่าถ้าเจาะไปก็น้ำตาลขึ้นแน่นอน ก็ก็บอกกับลูกว่าอาทิตย์นี้แม่จะหยุดการเจาะเลือดหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยเริ่มใหม่ แล้วก็พี่อ้อยก็ได้จองฉีดวัคซีนแล้วด้วย จองครั้งแรกจองกับหมอพร้อมนะคะ จองกับหมอพร้อมจองไปแล้วได้เดือนเดือนหน้า หลังวันเกิดตัวเองไม่กี่วันนะคะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงหลุดนะ เข้าไปเช็คดูอีกทีปรากฏว่าหลุด จากการที่เราจองเอาไว้อะหลุด พอหลุดปุ๊บพี่อ้อยก็ต้องก็ต้องไปหาจองใหม่ จองในที่นี้ก็คือพี่อ้อยจองแล้วเลือกโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านก็คือโรงพยาบาลเอกชนเนาะ โรงพยาบาลวิชัยเวชตรงถนนเพชรเกษม แต่ถ้าพี่อ้อยไม่เลือกโรงพยาบาลนี้อีกโรงพยาบาลอีกสองโรงพยาบาลก็คือที่ที่จังหวัดที่พี่อ้อยอยู่บ้านเกิดอยุธยา กับโรงพยาบาลที่พี่อ้อยหาคุณหมอประจำอยู่ แต่ขอเอกชนดีกว่า เพราะตรงนู้นเสี่ยงมากกว่า เพราะทางนู้นนะจะมีอ่ามอญพม่าอ่าจะเป็นโซนโรงงานนะคะ จะเป็นโซนโรงงานเนาะ ซึ่งซึ่งมันจะสุ่มเสี่ยงมากกว่า การที่เราจะไปฉีดยาป้องกันโควิด อาจจะไม่ได้รับเชื้อโควิดกลับมาบ้านอะไรประมาณนั้น ก็เลยก็เลยเลือกเป็นเอกชน เพราะว่าพี่อ้อยก็ไม่ได้เสียตังค์เนาะ เพราะว่าใช้ตามสิทธิ์ของเราที่รัฐบาลให้นะคะ ก็บอกน้องๆไว้ว่า หนึ่ง การทานอาหาร เราก็อย่าเห็นแต่การที่วันนี้เราชอบ อันนี้ อันนี้เราชอบ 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 ทาน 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 ทานเข้าไปไม่เป็นไร ทานเข้าไปไม่เป็นไร แต่วันหนึ่งถ้าเราได้ไปพบเจอว่าน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงมาก คือระบุออกมาเลยว่าเบาหวานแน่นอน เพราะว่าเกินน้ำตาลเกินร้อยเนี่ยก็เสี่ยงเบาหวานแล้วนะคะ แต่ของพี่อ้อยที่ตรวจเจอก็คือสองร้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ กว่านะคะ แล้วก็ลดจนเหลือ เหลือร้อยเจ็ดสิบ อ่า ร้อยสี่สิบเอ็ด ก็คือแบบดีใจมากๆ แล้วพอ พออาทิตย์ถัดมามัน มันกลายเป็นขึ้น ขึ้นมา ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่อาทิตย์นี้ไม่ ไม่ ไม่ตรวจนะคะ เดี๋ยววันไหนพี่อ้อยจะมาทำคลิปเจาะเลือดให้ดู <laughs> เหมือนอย่างพี่อ้อยเป็นคนกลัวเข็มเนาะ เจาะทีก็สะดุ้งทีอะ แต่ไม่เจ็บนะคะ แต่มันคือใจอะ มันวิววิวเนาะ มันไม่กล้า ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ คลิปนี้พี่อ้อยก็มาคุยเรื่องสุขภาพเนาะ แล้วก็เชิญชวนน้องๆนะคะ หลายๆคนเนาะ สิ้นเดือนนี้นะคะ ยี่สิบห้า ถึง เก้าสิบห้า นะคะ ไปลงทะเบียนหมอพร้อมนะคะ แล้วก็ไปฉีดวัคซีนกันเนาะ ยังไงยังไงก็ ให้ได้วัคซีนเข้าไปอยู่ในตัวเราแล้วจะดีที่สุดเพราะว่าเราไม่ต้องไปเสี่ยงกับการเป็นโควิดถึงจะเป็นถึงจะติดเชื้อเราก็ไม่ถึงกับชีวิตนะคะเพราะว่าการที่พอติดโควิดแล้ววัคซีนก็ไม่ได้รับ ถ้าเราเป็นอะไรถึงกับถึงขั้นเสียชีวิตขึ้นมาสิ่งที่น่าเสียใจที่สุดก็คือไม่ได้พบ คนในบ้านเราไม่ได้พบเห็นหน้าเราเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็พระเราก็ไม่เห็น นะคะญาติพี่น้องก็จะมาเยี่ยมมาดูเราก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติหรือว่าทุกคนต้องทำงานก็เข้ามา ขยันล้างมือนะคะล้างมือแล้วก็ใส่แมส แมสที่ใช้เน้นนะคะให้ใช้ใน การแพทย์นะคะถ้าเป็นแมสปกติกล่องหนึ่งแค่ไม่กี่ตังค์แมสพวกนั้นเขาจะแค่กันฝุ่นละออง หรือ อป้องกัน เกสรดอกไม้อะไรประมาณนั้น เนาะแต่ถ้าอยากจะแบบหาในวงการหาในการแพทย์ยาก ก็ใช้แบบนั้นก็ได้ก็สองแผ่นซ้อนแต่ของพี่อ้อยอ่ะใช้สองแผ่นซ้อนนะคะก็ก็คืออการแพทย์หนึ่งแล้วก็กันฝุ่นหนึ่งกันฝุ่นไว้ข้างนอกการแพทย์ไว้ข้างในนะคะไปไหนต้องสองแผ่นซ้อนนะแล้วก็หมั่นหมั่นล้างมือนะคะแอลกอฮอล์ก็ เจลล้างมือก็พกเอาไว้นะคะพี่อ้อยจะมีสเปรย์พ่นด้วยมีเจลด้วย ก็เป็นห่วงทุกคนนะคะอยากอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่สุขสบายแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พี่อ้อยเนาะ ค่อยๆเติบโตไปแล้วก็น้องๆหลายๆคนที่ทำช่องใหม่ ก็เดินไปด้วยกันนะคะของพี่อ้อยช่อง อีกช่องนึงอ่ะก็คือผ่านไปแล้วเนาะช่องนั้นพี่อ้อยก็ลงคลิปปกติทุกวันทุกวันก็ไม่ได้ลงเยอะลงแค่วันละหนึ่งคลิปนะคะจริงๆแล้วอ่ะคนที่ขยันมากๆทำคลิปสั้นๆนะคะลงไปเลยนะคะสองคลิปสามคลิปลงได้เลยเนาะ แต่ถ้าถ้าคิดว่าเหนื่อยกับการทำคลิป ก็ลงวันละคลิปก็ได้นะคะ มองทุกอย่างให้เป็นคลิป ต้นไม้ข้างทางดอกไม้ดอกหญ้า นะคะการเป็นอยู่การใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน ต้นไม้ในบ้าน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเป็นคลิปได้หมดหนึ่งอย่างต่อหนึ่งคลิป นะคะหนึ่งอย่างต่อหนึ่งคลิปคลิปสั้นๆปังแน่ๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะช่องไฮซีเนาะแต่พี่อ้อยยังไม่ได้วางในช่องนี้เลยลืมทุกครั้งเลยนะคะแล้วก็ ช่องพี่อ้อยนะคะไลฟ์อ่า อ่า อ้อยกมลรัตน์โปรคุกกิ้งนะคะอีกช่องหนึ่งของพี่อ้อยเนาะพี่อ้อยก็ยังไม่ได้มาวางในช่องนี้เหมือนกันก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะขอบคุณค่ะ